สบายแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็สนุกสนานกันแน่นอนพร้อมกับพวกเรานะครับ TN_CHAINAT พร้อมกับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยด้วยและกันหนุ่มหล่อด้วยนะฮะกับทีมงาน ที ทู Dance นะ ที ทู Dance นะใช่ไหม
นึกซะนานเลยล่ะ
ทู ที เลย ที ทู นี่แหละเออนะฮะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวสนุกสนานแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปดูงานเพลงนี้ครับผมเก่าๆจากพี่ๆแท็กซี่เอาฝากสักเพลงแล้วกันนะฮะ ร้องได้แบบเอาใจวัยรุ่นยุคเก้าสิบกันแล้วกันนะฮะ นางฟ้าองค์หนึ่งกำลังหลงทาง ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล กลับมาพลัดหลงมาเจอกับฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควายอย่างนี้ดูแปลก ได้เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจ ควายควายตัวหนึ่ง พอไปไกลไป พอไปไกลไกล นี่ไม่ใช่ที่สำหรับฉัน พอไปไกลไป พอไปไกลไกล นี่ไม่ใช่สวรรค์ที่บ้านเธอ ตรงนี้เป็นโคลนที่นาที่เธอไม่ควรมาเจอ ไม่มีใครรู้และดีพร้อมจะให้เธอ นางฟ้าที่ดีอย่ามารักเธอ ต่างกันแค่ไหนใครๆก็รู้ วัวควายเหมือนฉันก็ได้จะเฝ้าดู คงไม่เคยเจอผู้ควายอย่างนี้ดูแปลก ได้เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจ ควายควายตัวหนึ่ง พอไปไกลไป พอไปไกลไกล นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ พอไปไกลไป พอไปไกลไกล นี่ไม่ใช่สวรรค์ที่บ้านเธอ ตรงนี้เป็นคน ทั้งนั้นที่เธอไม่ควรมาเจอ มันไม่เคยรู้และดีพอ จะให้เธอ ที่เป็นนางฟ้า ให้เป็นนางฟ้า เดี๋ยวเรายุคเก้าศูนย์กันแล้วกันครับผมร้องได้ช่วยกันเด้อ ลพบุรีเตรียมตัว สวัสดีพ่อหอยด้วยครับผม หอบไปเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ หอบไปเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์เป็นบ้านเธอ ตรงนี้เป็นคนทั้งนั้นที่เธอไม่ควรมาเจอ มันไม่เคยรู้และดีพร้อมจะให้เธอ และมันไม่เคยมีวันรู้และดีพร้อมจะให้เธอ ที่เป็นนาง ให้เป็นนาง เก่าๆแล้วกันครับเอาใจรุ่นยุคเก้าศูนย์แล้วกันนะฮะนางฟ้ากับควายแล้วกันนะฮะ ยังไงก็สวัสดีพี่ชายผมด้วยไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะอ่ะ